ตัวแรกครับเป็นงัวทองครับทองครับเจ้าโนเบิลครับเจ็ดเดือนแล้วครับพี่น้องประกันทองสดๆจังสีตรงนี้เปิดจักบาทครับ
สามหมื่นเก้าพันบาทค่ะ
ตัวที่สองครับเป็นงัวแม่สาวนะครับสูงเท่าไหร่ตรงนี้
สูงร้อยสามสิบแปดบวกลบค่ะ
ร้อยสามสิบแปดบวกลบครับเนื้อหนังดีเลี่ยมโตดีครับพี่น้องตัวนี้เปิดจักบาท
เปิดสามหมื่นหกพันบาทค่ะ
สามหมื่นหกพัน ตัวที่สามครับพี่น้องครับเป็นลูกไส้ของเจ้าฮุตตันครับพี่น้องหน้าตาวันพอเลยนะครับ
ค่ะ
อนาคตพอพัน
ค่ะ
ไปหกเดือนน้องนิดเปิดจักบาทครับ
เปิดสองหมื่นห้าพันบาทค่ะ
ครับแม่สาวเปิดจักบาทน้องนิด
เปิดเอหมื่นเก้าค่ะ
หนึ่งหมื่นเก้าพันครับพี่น้องเอาราคาห้องต่อรองได้
ค่ะ ต่อรองได้ค่ะ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ สวัสดี เอฟ ซี พี่จ้าทุกทุกท่านครับ เที่ยงนี้อากาศอากาศนี่แบบว่ามันเตาอบครับพี่น้องแดดฝนมาแล้วนะครับพี่จ้าปทุมราชครับผ้าพี่ผ้าน้องครับมาเบิงงัวทองงัวแม่สาวงัวพอพันธุ์นะครับมาอยู่กับน้องนิดคือเก่าครับสวัสดีครับน้องนิดครับ
สวัสดีค่ะ
มาจากบ้านหน้าแต่ตำบลหน้าแต่อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญครับนำงัวขึ้นรถนะครับมาให้พี่จารีวิวให้ครับกินข้าวเที่ยงแล้วบ่ครับน้องนิด
ยังค่ะ
แดดคือห่อนนะเฮาสิบ่เป็นลมก่อนซะบ่ นะครับมื้อนี้มีหลายราคาครับพี่น้องมีหมื่นเก่าก็มีแม่สาวครับตอนหน้าพี่น้องท้องเจ็ดเดือนนะครับต้นเป็นแม่สาวด้านหลังเป็นพอพันธุ์ครับลูกสาวลูกชายของฮุตตันเนาะ
ค่ะ
เพิ่นนอนล่ะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเบิ่งทองไก่คอดกันครับพี่น้องนะครับราคาส่งฟรีจักกิโลตรงนี้
สองร้อยโลค่ะ
สองร้อยกิโลครับพี่น้องบ่แม่นไกลๆเด้ครับน้องนิดเพิ่นสิไปส่งให้เองเดี๋ยวเบิ่งตัวแรกครับก่อนครับพี่น้องตัวนี้สดแห้งครับพี่น้องท้องเจ็ดเดือนแล้วครับตัวแรกครับเป็นงัวทองครับทองครับเจ้าโนเบิลครับเจ็ดเดือนแล้วครับพี่น้องประกันทองสดๆจังสีตรงนี้เปิดจักบาทครับ
สามหมื่นเก้าพันบาทค่ะ
สามหมื่นเก้าพันครับพี่น้องเป็นงัวที่พอดีเลี้ยงพอดีเลี้ยงครับพี่น้องสูงเท่าไหร่ครับน้องนิด
สูงร้อยสามสิบแปดบวกลบค่ะ
ร้อยสามแปดบวกลบครับพี่น้องครับ เนื้อหนังดีแห้งนะครับนี่ครับเพศดำพ่วงหางดำนะครับทองใหญ่แล้วนะครับ อ่าตอนนี้เป็นทองครับเจ้าโนเบิลนะครับทองครับเจ้าโนเบิล พอพันธุ์นี่ครับ นี่พอพันธุ์นำเข้าจากอเมริกาครับพี่น้อง พอพันธุ์ดีพร้อมครับวันที่ผสมครับวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์หกหกครับกำหนดคลอดยี่สิบหกพฤศจิกายนหกหกครับมีใบมีหลอดนะครับ สมวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์พอดีเลยวันแห่งความรักครับพี่น้อง
<chuckles>
ประกันทองว่าตรงนี้
ประกันค่ะ มีคลิปตรวจค่ะ
มีคลิปตัวทองแล้วค่าโทรกระท้อนประกันจากมือครับ
สิบห้ามื้อค่ะ
ที่ผ่ามือสูงร้อยให้ก็
ร้อยสามสิบแปดบวกลบค่ะ
ร้อยสามแปดบวกลบนะครับ น้องน้อยก็อยากมาส้นเขาคุณด้านหลังส้นหมื่นเก่าเด้อพี่น้องจะเบิ่งกัน
<chuckles>
อ่ะนะครับหนังหนาดีครับ เหลี่ยมยบๆเลยหนังพี่น้องเอ้ยนุ่มสีเต่าเล็บกระเท่าปกตินะครับคลิปหูดำจมูกดำนะครับเขาก็บ่ได้แต่งบ่ได้ยังเนาะ
ค่ะ
เพื่อได้สดเนาะตรงนี้เนาะ
ได้สดค่ะ
สดแห้งพี่น้องสดแห้งสดหนังหนาดีบอกง่ายๆคือเนื้อหนังดีนะครับสดเป็นลูกสองให้ทองกันปะ
ค่ะ ลูกสองในท้องค่ะ
ขวัญจับอยู่หมองนั่งทับนะครับพี่น้องอ่าจมูกบ่ฉีกบ่แหวงเลยนะครับเอาซองเจ็ดเดือน กับเจ้าโนเบิล พอพันธุ์นำเข้าจากอเมริกานะครับดีเด้อ เอา บรรยากาศเที่ยงๆพี่น้องเอ้ยฮ้อนไร จักเป็นงัวจักเป็นคนละสิเป็นลมกวน
<chuckles>
ห้วนอีหลี อ้วนอยู่ต้นนี้น้องนิด หลังแปนเออเติร์ดเลยต้นนี้ว่าตัวนี้ สามหมื่นเก้าเนาะ
ค่ะ ต่อรองได้ค่ะ
ต่อรองได้เด้อพี่น้องราคาห้อง นี่ครับพี่น้องเบิ้งหนังเหลี่ยมยบๆเลยครับเพศดำ นะครับพ่วงหางดำ น้อยนี่จะเข้ากล้องหมดลูก
<chuckles>
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นต้นหมื่นเก้าเป็นชุดที่สี่ครับจึงเบิ้งกัน เอา ตัวนี้ก่อนสามหมื่นเก้าครับเบิ้งถ่ายเพิ่น นี่ครับโค่นหางเปครับอ้วนเด้อพี่น้องอ้วน บอกกันเลยว่าสดดี สูงร้อยสามแปดครับเป็นงัวลูกที่สองยืนเอ้ยลูกที่สองในท้อง
ลูกที่สองในท้องค่ะ
เมื่อไหร่ออกอยู่ยืนล่ะ
<chuckles>
อีกสองเดือน ได้กินน่องแท้ นะครับ น่องกะขายเป็นพันพอได้พี่น้อง หาซื้อได้ยากน้องบ่ขายดอก นี่เบิ่งถ่ายเพิ่นพี่น้องกลมดีปะอ้วน เพจดำพ่วงหางดำครับเป็นงัวพอดีเลี้ยงครับพี่น้องสดพร้อมนะครับ เอา ราคาเท่าไหร่ก่อนน้องนิด
สามหมื่นเก้า ต่อรองได้ค่ะ
สามหมื่นเก้าครับพี่น้องเบิ่งท้ายโพูดมันหมู เห็นบอผมบอกแล้วว่าสดดี นี่ครับหลังเพิ่นเป็นได ทองเจ็ดเดือนครับนมสีเต่านมงามครับพ่วงหางดำเครื่องบดเอาตัวแรก ตัวที่สองครับเป็นงัวแม่สาวนะครับสูงเท่าไหร่น้องนิด
สูง ร้อยสามสิบแปด บวกลบค่ะ
ร้อยสามสิบแปดบวกลบครับเนื้อหนังดีเลี่ยมโตดีครับพี่น้องตัวนี้เปิดจักบาท
เปิด สามหมื่นหกพัน บาทค่ะ
สามหมื่นหกพันครับพี่น้องต่อรองได้
ค่ะ
ไว้ประมาณจักปีครับตรงนี้
ไว้ประมาณ ยี่สิบ เดือนค่ะ
ยี่สิบเดือนครับพี่น้องยังก็แขวคูยังก็แขวน้ำนม
แข้วยังเป็นฟันน้ำนมอยู่ค่ะ
ยังเป็นฟันน้ำนมอยู่เด้อพี่น้องนะครับยังเป็นฟันน้ำนมอยู่ตอนนี้ยังไม่ได้ผสมเนาะ
ยังค่ะ ยังเป็นฟันน้ำนมอยู่ค่ะ บ่ทันได้ผสม
ครับ อ่าพี่น้องเอ๋ยนะครับ นี่ สามหมื่นหกพันครับต่อรองได้อธิบายฟังน้ำนมให้เจ้าฟังแน่
อั่น ฟันน้ำนมเพิ่นจะเป็นเล่มน้อยน้อยนะค่ะ เป็นฟันน้อยน้อย
อายุประมาณจักปีฟันน้ำนม
ฟันน้ำนมนี่เกือบสองปีค่ะ
เกือบสองปีเนาะ
ค่ะ
ถ้าฟันแท้ขึ้นกันว่าสองปีกว่าป่ะ
ประมาณนี้ล่ะค่ะ
สามปีเอา
สองปีกว่าเกือบสามปีค่ะฟันแท้ขึ้น
ครับพี่อ๋อพี่น้องนะครับนี่เด้อเพิ่นมันอ่าไว้ประมาณยี่สิบเดือนนะครับนี่
ค่ะ
ตอนนี้ขาผสมเนาะ
ค่ะ
นะครับขี้หูดำจมูกดำครับเลี่ยมโตดีแห้งพี่น้องนังนะ นะครับนี่เอาสามหมื่นหกพันเพจดำพ่วงหางดำครับค่าทุกกระท้อนประกันให้เนาะ
สิบห้ามื้อค่ะ
สิบห้าหมื่น ส่งฟรีกับสองร้อยโลครับ
ค่ะ
ตะนอกเพิ่นนี่นะมาโผดนะฮะ
<chuckles>
ตะนอกกับนาไลมันสิมาน้ำกันพี่น้อง
ค่ะ
นาไลไงตะนอกตั้งโจกอพี่น้องเอ้ย อ่ะเรียบเร็วกว่าเท่าปกติครับพี่น้องเลี่ยมโตงามนะครับข้าวมันทองนี่เป็นตะเอาเรื่องงอตัวนี้พี่น้องงาม
ค่ะ
ตอนนี้ห้องราคาเมสาวนะครับสามหมื่นหกพัน
ค่ะ ต่อรองได้ค่ะ
ต่อรองกันได้พร้อมนะครับส่งฟรีกะ
สองร้อยกิโลค่ะ
สองร้อยโล ครับ นี่ พี่น้องเบิ่งเหลี่ยมโตผมมักครับงัวเหลี่ยมโตแบบนี้หนังหนาดีครับเป็นบรามันดูผสมนะครับเด้อ โอ้ยแดดไหม จมูกดำคลิปหูดำนะครับตะนอกใหญ่พี่น้องตั้งโจโกเล็บกว่าเท่าปกตินุ่มจากเต่านี่
สี่เต้าค่ะ
อีเต่า ป้าดแดดพี่น้องไอแดดฝน เป็นงัวหนังหนาดีครับอ่ะ นี่เพจดำนมสีเต่าพ่วงหางดำตาหลังกว้างดีครับอ่ะเบิ้ง นี่ หูครับพี่น้องหู นี่นมสีเต่า แม่สาวนะครับไปไก่ผสม
ค่ะ
ถือไปก็สังเกตอาการเลยเนาะ
ค่ะ สังเกตอาการโลดค่ะ
มันขึ้นกระสมเลยครับพี่น้อง นี่ครับอุ้ยเหลี่ยมโตพี่น้องสามหกพี่น้อง
ต่อรองได้ค่ะ
ซุป ต่อรองได้พร้อมน้องนิดเพิ่นว่าเน้นย้ำเด้อต่อได้ครับนะ ต่อได้ทุกโตละนะครับเอาชุดที่สอง นะครับ แม่สาว ยี่สิบเดือน สูงร้อยสามแปดต่อไปครับไปเบิงพอพันธุ์ครับน้องนิดครับบานนี้ครับ ตัวที่สามครับพี่น้องเป็นงัวพอพันธุ์นะครับอนาคตพอพันธุ์ลูกไส้ของเจ้าฮุตตันนะครับวัยหกเดือนครับพี่น้องนาวันพอเลยเปิดจากบาทน้องนิด
เปิด สองหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
สองหมื่นห้าพันนะครับเป็นอนาคตพอพันธุ์เนาะ
ค่ะ
สูงเท่าไหร่ครับน้องนิดครับ
สูง ร้อยยี่สิบห้า บวกลบค่ะ
ร้อยยี่สิบห้าบวกลบนะครับร้อยยี่สิบห้าบวกลบเป็นลูกไส้ของเจ้าฮุตตันครับมีใบมีหลอด วันที่เกิดเพิ่นครับเกิดเดือนมีนานะครับปลายเดือนมีนานะยี่สิบห้ามีนา บวกลบครับโอ้โหว่าวันจริงเพิ่นเกิดมือใด
ค่ะ
นะครับแข้งขาใหญ่แห้ง อู้หน้าตาไหมครับมันพอพี่น้อง ฮึกหลายครับ จมูกพ่อนี่สนเข้ามันวะนี่
ยังค่ะ
คลิปหูดำจมูกดำปึ๊ดพี่น้องเลยนะครับ โอ้ยต่างคอโหดแข้งขาใหญ่ เอานะครับ สองหมื่นห้าพี่น้องเลี้ยงไว้ตั้งหน่อยเอานะครับ ขวัญจับจุมองนั่งครับ ปากกระบอกดำพ่วงหางดำ ไข่ดำบ่ไข่ดำอ้าวไข่ดำ
ไข่ดำค่ะ
นี่ครับพอพันเป็นเครื่อง โบด เอาโมหูใช่หรอ
รู้ค่ะ เชื่อง จับได้บายได้
โอ้พี่น้องเลย เพิ่นนอนถ่าเมื่อกี้ แดดกำลังมาเอาฟังนี่ครับพี่น้องโอ้ขาเพิ่นใหญ่น้องนี่เนาะ
ค่ะ แข้งขาใหญ่ค่ะ
โอ้แข้งขาใหญ่เด้อพี่น้องง้อหกเดือนนี่แน่พุ่น เอ้ยอันซ่อน บักลาน้อยเอ้ยเอา บ้านผู้ใดหาพอพันธุ์คุ้มฝูงครับพี่น้อง เลี้ยงไปแต่น้อยเขาจะหูจักใจเพิ่นตัว
ค่ะ เพิ่นจั่งเชื่องดีค่ะ เราเลี้ยงแต่น้อย
แมนพยายามเขาเอาผสมหรือหยังมันจังบ่หวงตัวแม่ตัวนั้นตัวพี่น้อง อ่ะพอเท่าเล็บปกติดี นี่ครับ ปากกระบอกไข่เพิ่นเอาชัดๆไปเลย นี่ครับปากกระบอกดำ เล็บก็เท่าปกติเลยลูกไส้หุ่นตัน แข้งขาแบบใหญ่ก็เป็นตัวแม่นะคือจะพูดเนาะ
ค่ะ
แต่เขาบ่ได้ดอกนี่ตะนอกพี่น้องเอานี่ โอ้ยขาแม่ <laughs> แบบใหญ่พี่น้องมึง สิรับล่ะตรงนี้สินอนแล้ว
สิหลับ
อย่าเฝ้าเอาหนาพี่ดูเอาหนาพี่
สิหลับล่ะค่ะ เงยขาขึ้นลูกเงยหน้าขึ้น
อย่าเพิ่งนอน
เออ เงยหน้าขึ้น นี่
นี่ ของแท้ คุณครับยืนน้ำงามลูกยืนน้ำงามอ่ะจัดทาเบิ้งยืนน้ำงามเบิ้งเพิ่นฟินไหล
ยืนรอๆลูกยืนรอๆ ยืนรอๆ
หูเด้อพี่น้อง
ยืนรอๆเด้อ
อ่ะยืนน้ำงามลูกยืนน้ำงาม เพิ่นหยัด สองหมื่นหาต่อรองได้เนาะ
ค่ะ ต่อรองได้ค่ะ
ส่งฟรีจากกิโล
สองร้อยโลค่ะ
สองร้อยโลคือกันครับลูกไส้หุ่นตันเด้อพี่น้อง นี่ครับหน้าตารอได้นี่ เห็นบ่คนรอเห็นบ่นี่เกินว่าพอพัน
<chuckles>
เมาเพิ่นน่ะนะ
<chuckles> บ่จำเป็นค่ะ
มันหาสื่อบ่เลย
หาซื้อบ่ได้ค่ะ มื้อนี้วันอาทิตย์
พี่น้องเบิ่งเมาจำเป็น ใส่เมาน้ำดำมันคือสิงาม
ค่ะ
พี่น้องล่องหลังเพิ่นนะครับนี่โอ้ โอ้ยสุดยอด เอานี่ล่ะพี่น้อง นี่กระโดดง่ายพอพันธุ์แบบนี้ นะครับอะไรใหญ่ๆหนอกสี่เอาหกไอ้สองหมื่นห้าเนาะ
ค่ะ สองหมื่นห้าต่อรองได้ค่ะ
ต่อรองได้นะครับไปยางโซ่หน่อยยางได้ปะเนาะไป จูงไปเลยลูก ไปลูกยางไปเลยโซ่เนี่ย นี่ครับแข้งขาใหญ่ๆแดดออกแล้วพี่น้อง
มาลูกมา
มันจะเป็นเชือกอ่ามู ต่อไปครับบุงแม่สาวหน่อยครับ ตัวที่สี่ครับเป็นงัวแม่สาวครับเปิดจากบาทตรงนี้
เปิดไอ้หมื่นเก้าค่ะ
หนึ่งหมื่นเก้าพันครับพี่น้องเอาราคาห้องต่อรองได้
ค่ะ ต่อรองได้ค่ะ
สูงเลยครับ
สูงร้อยสิบห้าค่ะ
ร้อยสิบห้าบวกลบครับแม่สาวไว้หาเดือน ใส่เมาไว้ครับพี่น้องใส่คุ้มไว้เป็นปลามันดุผสมไทยกลางเท่านี้ครับน้ำล่างก็งามอยู่เนาะ
ค่ะ น้ำรางงามค่ะ
นี่ครับนั่งหน้าดีครับหูดี ยังว่าท่านได้สนเข้าครับจมูกดำนะครับพี่น้องเศร้าเงียบเงียบพ่นห่อน
เพิ่นฮ้อนแดดค่ะ
หมื่นเก้า
ค่ะ ต่อรองได้ค่ะ
ต่อรองกันได้พร้อมส่งฟรีจากกิโลตัวนี้
สองร้อยโลได้อยู่ค่ะ
สองร้อยโลครับพ่นหางเป นะครับอ่านี่เพศผมนะครับพ่วงหางดำนมสีเต่า แม่สาวสูงร้อยสิบห้าว่ะ
ค่ะ ร้อยสิบห้าค่ะ
มันเป็นง้อหาเดือนเด้อพี่น้อง
ค่ะ
อนาคตใหญ่ขึ้นเร็วอยู่ดอกไปเลี้ยงเอานะครับนี่ สีแดงงามอยู่น้ำลางลามลึกไปเลยคุณ ครับเล็บปะเทาปกติค่าทุกค่าทอนประกันให้เนาะ
สิบห้ามื้อค่ะ
สิบห้ามือ เศร้าเงียบเงียบ
<laughs> แดดค่ะ มันแดด
โอ้ยแดดมือนี่ไหมตาย เป็นลมแทบพี่จ้า อีละ มาหูเสร็จละ เอา ผู้ใดหางัวหน่อยไปเลี้ยงครับพี่น้องให้เด็กหน่อยเด็กๆเลี้ยงพอได้ออกจากโทรศัพท์ นี่
<laughs>
หมื่นเก้าห้อง
ค่ะ ต่อได้ค่ะ
ต่อได้นะครับเป็นชุดที่สี่ครับมือนี้ นะครับสีแดงงามอยู่ดอกครับ สูงร้อยสิบห้าบวกลบนะครับไปหกเดือน เป็นแม่สาวโตสุดท้ายครับมือนี้มีแบ่งปันสี่โต สนใจตัวใดก็โทรหาน้องนิดได้ครับปัดเหงื่อแล้วน้องนิดเลย
ค่ะ
จะเป็นลมแล้ว
<laughs>
เบอร์ไลน์เบอร์โทรเลยเนาะ
ค่ะ เบอร์ LINE เบอร์โทรเลยค่ะ
อ่าต่างประเทศอยากซื้อง่วงก็ทักมาทั้งไลน์กันเลยครับเบอร์โทรเลยอ่ะสำหรับคลิปนี้พ่อแล้วครับพี่น้องฮ้อนไลน์พี่จ้าปทุมราชครับตรงนี้ครับขอจบคลิปเพียงนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไปจูงยางโซ่จังหน่อยไปบ่เนาะบ่เป็นเชือก อ่ะนี่ครับเบิ่งยางเพิ่นไปแล้วบ่เป็นเชือก